คิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะ ให้โชคดีสุขสีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองล้นสัก ให้คนรักมากมีอย่างดี ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday ยังยัง อวยพรอวยพรคนแรกลำดับนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนของพวกเรากลุ่มศิลปิน
พี่พี่ก่อนเลยพี่อายุมากกว่าเพื่อน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอที่อยู่นี่แหละขอเรียนเชิญอาจารย์ดอยอินทนนท์ครับ
อ๋ออาจารย์ดอยมาด้วยอ๋อมามามาเรานึกว่าแกยังไม่เดินมา
ครับผมเรียนเชิญครับ ว่าที่ศิลปินแห่งชาติคนต่อไป
คนต่อไป
นักประพันธ์เพลงมือทองสมองเพชรจากอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ
นักแต่งที่มีคุณภาพ
ครับขอบคุณครับ ในวาระพิเศษโอกาสพิเศษวันคล้ายวันเกิดน้องส้ม สุดาศรีลำดวนนะครับสี่รอบกับอีกสามปีสี่รอบบวกสามขออำนวยอวยพรขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาร่วมอำนวยอวยพรให้สุดาและครอบครัวคู่คิดคู่ ร่วมสร้างสรรค์จงประสบแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลนะครับปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นพบแต่สิ่งดีๆร่ำรวยโรคภัยไข้เจ็บอย่ามีและให้พบคนดีสิ่งดีร่ำร่ำรวยถูกหวยบ่อยๆเหมือนที่เคยถูกเนาะแล้วก็นอกจากนี้ถ้าเผื่อว่าปรารถนาสิ่งใดอยากได้อะไรอยากดังอยากดีอีกก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาเช่นกันนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านต่อไปครับ